นี่บัดเฮามันบ่แล้วเฮาจักมาเพิ่นสิให้มาบ่
แล้วพู้นแหละแล้วแล้วเพิ่นก็บอกให้มาโลด
โอ้เพิ่นมาส่งบ่คือเฮามาเอง
บ่เกินเดือนเดียวเท่านั้นเลย
ฮะ
มาเองค่าเรือค่าหยังเพิ่นจ้างให้เด้
โอ้แบบค่ารถเฮาไปนี่เพิ่นจ้างให้บ่
จ้างเองแต่เพิ่นจ้างให้แต่ค่าเรือ
อ๋อค่ารถจากพี่ไปฮอดพุ่นนี่เบิดหลายปานใดล่ะพี่กะ
ประมาณห้าสิบเดี๋ยวนี้มันแพงแล้วเดี๋ยวนี้ติแต่ปีแล้วนี่น้อง
มันแสนห้าแล้วเดี๋ยวนี้
โอ
ไปนั่นห้าสิบ
เขาไปมื้อนั้น้แสนห้า
แต่พี่ไปฮอดพุ่นนั่นบ่
แม่นแล้วก็แบบสิขึ้นเรือข้ามไปฝั่งนั้นก็เสียใหม่อีกเด้
โดย
โอ้อันนี้น่ะจากบ้านเจ้าไปฮอดบ้านใดแสนห้านี่
บ้านบุ่งเขาว่าบ้านบุ่ง
บ้านหาด้
โอ บ้านหาด
ช่วงฮอดบ่อนท่า
โอ
ข้ามน้ำมันเด้ช่วงฮอดบ่อนข้ามน้ำ
้ โอ้ๆๆได้แสนห้า
โดยบางทีน้องก็สิไปก่อนก็มี
บัดนี้ อ้าวบ่อยากเล่นบ่บุญเซโน
เพราะว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่เขาก็สิไปเด้เขาไปประชุมบักพริกอัน
โอ
สิบ้เจ็ดกับมื้ออื่นดิ
งานน่ะ
มื้ออื่นนี่แหละวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่
โดย
ถ้าสิไปมื้ออื่นนี้เจ้าน่ะ
บรรณโพ
กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเนาะมาพ้อกันอีกแล้วกับสองบุญมาบ้านเฮาพี่น้องมาพ้อกับเฮามื้อนี้ก็สิแวะมาหาทางน้องพัดเนาะอ่ะเมื่อวานนี้ก็มามื้อนี้หลังจากออกมาแต่เฮือนสาวจอยเนาะก็เลยแวะมาหาทางน้องพัดน้องเตี้ยเพิ่นนี่แหละได้ยินข่าวว่าทางน้องเตี้ยนี่คือว่าสิไปหาอีหยังพี่น้องเอ้ยหาปลูกหมักพริกหมักไผ่ว่าซั่นเห็นได้ยินเพิ่นว่าเนาะก็เลยสิมาถามว่าแม่นอีหลีบ่หรือว่าเพิ่นเว้าเล่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะไปไปถามเบิ่งนำกันก่อนอื่นก็ขอขอบคุญขอบคุณไปทาง เอฟ ซี ทุกทุกคนเนาะที่ติดตามรับชมคลิปของเฮาตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาเนาะขอบคุญขอบคุณทาง เอฟ ซี ทุกๆคนถ้าบ่บ่มี เอฟ ซี เฮาก็บ่มาฮอดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยถ้าเพิ่นบ่เบิ่งคลิปบ่เบิ่งไอ้โฆษณาให้เฮาเนาะเฮาก็บ่มีรายใช้รายจ่ายหรือว่าค่าน้ำมอกน้ำมันเนาะขอบคุญขอบคุณหลายๆเบิดสุขุสุคนทางผู้ใหญ่ใจดีทาง เอฟ ซี ทุกทุกคนเนาะขอบคุณหลายๆเด้อที่ติดตามรับชมให้กำลังใจมาโดยตลอดมืดฝนมาคือเก่ามาหาทางน้องเตี้ยก่อนสบายดีเด้อคนงาม
สบายดี
เออสบายดีเด้อยาย
ดี
อ่าสบายดีผู้นั้นก็ได้เอ
<laughs>
อมันยังอันน่ะเต็มกระตานะ
อย่านาง
ยานาง
เอาไปยังหลายแท้อันนี้
<laughs>
หึ
เขาเอาหายลายก็เอา
โอ้
เพราะบ้านน้องอึดยานางเด้
บ้าน
เอามาแต่ไสอันนี้
แต่บ้านโคกกลางอะ
โอ้ไปยังบ้านโคกกลางอีกล่ะ
เพิ่นไปยามพ่อปู่น้องสาว
โอ
พ่อปู่น้องสาวโซ้เพิ่นไปยาม
ไผไปเจ้าบ่
ค่อยเดียว
โดยน้องพัดกับแม่ย่าไป
โอ้เจ้าบ่ได้ไปอื
น้องบ่ได้ไป
ม
ไสซะน้องพัดเด้
จักเพิ่นไปไสเพิ่นไปหาหมากกะทินตำบักหุ่งน่ะมั้ง
หาปกติ
อ้าวอย่านางไว้สิแกงหน่อไม้บ่กระดักกระดอแท้อันนี้
แกงจังกระชัย
แม่
กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว
อืมกินแล้ว
โดย
โอ้สิแล้วแล้วบ่ห้องน้ำสร้างบ่มาเฮ็ดบ่มื้อนี้คือบ่เห็นไผ
เฮ็ดแล้วพอเลย
พอน้องเฮ็ด
เออ พ่อเฮ็ดบ่
โดย
พ่อเพิ่นนี่ก็เป็นคนดุเนาะ
โดย
อืมยับเข้ามาได้แม่ยายบ่เข้ากล้องเด้เจ้าเฮ็ดแต่ตีน
ข้าวแต่ตีน
<laughs> บ่อยากเข้ากล้องนำหลานบ่พี่มาเฮียงหลานพี่เนาะอ่าแวะมาเยี่ยมอีกมื้อนี้เป็นจั่งใดได้ยินข่าวคือว่าอยากไปยังไปปลูกหมากพริกซิบ่
โดยไปชมบักพริก
ไปผสมหมากพริกผสมแบบใดน้องเตี้ยน่ะ
แบบแคะดอกอันนี้
อ้าวเอาดอกมัน
อ๋
แคะดอก
เฮ็
อ
บักพริก
ดไว้ชีชบใส่ชบใส่ดอกมาฮะ
อืมบ่
แล้วก็หมากมันใหญ่ทำนี่ก็มี
โดย
โอ้เจ้าสิไปกับไผอะน่ะ
ไปกับหมู่ในบ้านนี่ล่ะ
โอ้ไปผสมพันธุ์บ่แม่นหยัง
เออ
โอ
แม่น
ไปชมพันธุ์มะพริก
้ไปผสมพันธุ์เจ้าเคยไปอยู่บ่
น้องเคยไปปีแล้วนี่
ปีกายนี้
โดย
บ่เมื่อยบ่
มืออดไป
เมื่อยก็ทนเอาแล้ว
หลายคนบ่ไปน่ะ
โดย
ไปเฮ็ดอยู่ไสอีหล่ะ
อยู่ทางบ้านทะโพ
อยู่ไสท่าโพ
มันนาโพ
บ้านนาโพ
นาวานาโพ
โอ
นาวานากะยังพุ่น
้ โอ้ทางแม่เฒ่าเพิ่นแม่ตู้ก็ได้อืมบ่บ่ได้เข้ากล้องเด้เจ้าได้ยินแต่เสียงแล้วน้องเตี้ยยับมาอีกซะอื
ไม่ได้เข้ากับยาเขาก่อน
ม บ่ล่ะอยากไปติไปปีกายนี้ได้จักมื้อ
ประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งได้เงินเท่าใดบัดนี้
โดย
ได้เงิน
ชวนเดียวเฮ็ดชวนเดียวเพิ่นให้สี่พัน
อืมเพิ่นไล่ให้เป็นมื้อบ่อันนี้
โดยเป็นเดือน
เดือนละสี่พัน
โดย
ข้าวน้ำกินนำเพิ่นบ่เอ้า
โดยเพิ่นเลี้ยงกินนำเพิ่น
อยู่ฝั่งไทยหรือฝั่งลาวที่เจ้าไปนี่
ทางไทย
อยู่ฝั่งไทย
โอ้หลายคนบ่ซุมเจ้าไปนำกันนี่ล่ะ
ก็มีผู้ใหญ่
โดยเพิ่นกำลังสิหาคนอยู่ประมาณเก้าคนนะสิไปนะ
บ่อนเจ้าเคยไปหั้นบ่
โดย
อื
อืม
ม
ปวงไปพี่กาย
อ้อๆๆน้องพัดก็สิไปบ่
อืม
โดย
ไปหมดช่อง
โอ้ไปเบิดสองเลยโอ้
โดย
น้องพัดเนี่ยเนี่ย
ตำบักหุ่ง
โอ้ ลงมาพี่ก่อนลงมาพี่ก่อนนี่มาลงมาพี่ก่อนล่ะ
จำหงมา
อืมสิมาถามเบิ่งนี่อีกโดนปานใดสิไปนะ
ยังไม่ใช่
น้องนะเพิ่นแบบวิทย์ประมาณบุญที่สาวนี่แหละ
บุญที่ซาวหรือบุญที่สอง
บุญที่สองนี่แหละวิทย์บุญนี่แหละ
บนที่ชองยังบ่ที
อืมเอาไปแล้วบัดทางเรือนเด้ไผสิอยู่บัดนี้
น้องก็ฝากนำแม่ใหญ่
อ๋อไปพอได้เงินบ่
โดย
อ๋
เพราะได้เงิน
พอได้
อ
สาม
จับจ่าย
อ้าวสบายดีอีหล่ะ
สบายดี
เออคือแต่งตัวงามแท้ขึ้นมานั่งเทิงพี่อืมยับมาใกล้ๆกันพี่อีหล่าจึงได้ยินเนาะไมค์ตัวเดียว
อืม
ยังสิพากันไปผสมบักพริก
โดย
โดย
เจ้าก็สิไปบ่
แม่น
ป๊าไผสิให้ไปไผสิอยู่เรือนบัดนี้
บ่มี
บ่มี
บัดแม่บุญมานี่สิพ้อไผบัดนี้ฮะคันสิไปอีหลีอย่าลืมโทรบอกได้
เออ
โดย
โอ้ คิดดีแล้วบ่หึ
แม่น
สิไปอีหลีนี่
พอได้มาจับจ่ายในครอบครัวได้จักหน่อยเพิ่นสิเฮ็ดทางแล้วก็เก็บเฮือนละแสนเฮือนละใหญ่
โอ้เพิ่นสิเฮ็ดทางอีก
เฮือนชามแสนพุ่น
เด้อ เฮือนสามแสนจักหน่อยนี่ก็ได้
ฮะ เฮ็ดทางอันใดเฮือนสามแสนน่ะ
พุ่นจะชื่อดิน
โดยเฮ็ดทาง นี่
เฮ็ดทางบ้านนี่
อืม
โดย
เฮ็ดซอยเข้าบ้าน
อื
ถ้าบ่ไปเราก็บ่มีหั้นเด้
ม เพิ่นสิพากันไปเบิดสองน้องน่ะใช่แม่ย่าเบิ่งบัดนี้
แม่น
โดยฝากไว้นำเพิ่น
เคยไปผสมอยู่บ่เจ้า
ยังบ่เคยไป
ยังบ่เคยไป
โดย
อ่าแต่น้องน้องเตี้ยนี่เคยแล้ว
เออ
โดยน้องเคยไปปีแล้วนี่เด้
อื ม
อยากลองไปเบิ่ง
อืม
อยากลองไปเบิ่งอยากลองไปประเทศไทยบ่
ยังบ่เคยไปโดย
อืม
โดย
โดย
หัวใจตกได้
โดย
โอ้ไปผสมบักพริกเพิ่นอยู่แถวอีสานนี้
อืม
แม่น
โดย
อืมอืมๆๆอ่ะก็แล้วแต่เนาะเราก็บ่ได้ห้าม
อืม
คิดเพิ่นเพิ่นมาชวนบ่หรือว่าแนวใด
แม่น มีหลาย
เขาโทร
มี
คนอยู่เขาสิ
เอา
โอ
ไป
มี
เขาโท้รเอาละ
ทางนั้นเพิ่นโทรมาเด้
เขาโทร
โอ้เพิ่นโทร
เพิ่นโทร
มา
มาโอ้แบบว่าหาคนให้แหน่เด้อสิบ่
มาโดย โดยไม่ใช่ละ
อ๋อ อ้อๆๆ
เสียงข้าที่ได้โทรศัพท์
อือๆๆอาเฮ็ดจั่งใดบัดนี้บัดมาสิเรือนบ่เป่าบ่บัดนี้
โดย
เพิ่นสิพา
เบื่อเบื่อทั้งหมด
อือๆๆอื
เป็นสภาพ
มสิพากันนั่นติไปสะพากันย่างไปเบิ่งทางห้องน้ำไปไปเบิดซองนี่ไปไปกันเด้อยาย
อ๋อ
โดย
ไปเบิ่งทางพุ่นก่อนเด้อให้ยายกินหมากก่อนพู้เออไปๆสิมานั่งอยู่พี่
มากแล้วก็
หรือว่าไปนั่งอยู่คอนพุ่นก็ได้ป้าไปเบิ่งห้องน้ำก่อนเพิ่นสากมาใส่เลยอืมๆๆคือบ่ส่วนขึ้นต้อมขึ้นนี่อีหล่ะทรายมันเจินบ่แล้วลูก
โดย
โอ้ยอย่าไหม้เพิ่นอ่ะล้มเด้ล้มเด้โอ้โหทางเพิ่นเฮ็ดผู้เดียวเรา
สอง
ฮะสองบ่เบิ่งเบิ่งซองมาก่อนโอ้เพิ่นผู้นี้คือเก่าโอ้พี่
โอ้ยมาซอยเพิ่นมาซอย
เอออยากให้เพิ่นแล้ว
เออให้ไปแล้ว
โอ้ไผดอกพ่อน้องพัดเราขยัน
เพิ่นผู้เอาเอิญอยู่บ้านใส
อื
เที่ยวไปเที่ยว
มใส่สักคู่หมู่คู่นะอืมยังผู้เดียวเลยผู้นี้มาซอยบ่นี่
เออ
สิให้แล้วมื้อนี้บ่นี่
บ่แล้วก็กระเทินไอ้ก้อยบุญหลายเลยเด้
โอ
มันบ่มีลูกน้องซอยแล้วก็กระเทินแวะมาก็
้ เอาเพิ่นคือเลิกไวแท้
เขาข้าวเรียกลูกน้องก็ก็เลยซอย
ไว้เติบแล้วเราก็ว่านี่หากระสาบไปทั้งหน้านี่ทั้งพี่สะหรือบ่ยัง
โดย
ยัง
ไปเที่ยวมา
อ่า
สาดแต่ข้างหน้า
พี่พี่เฮามานั่งร่วมกันอยู่พี่เฮาให้พี่น้องพัดอ่านั่งไม่นี่สิถามคักๆนี่ <laughs> เอานั่งนั่งทั้งได้สิเดิงวันนี้ <laughs> อ้าสิไปคักแน่นี่ตัดสินใจคักแล้วพ่อ
โดย
น้องพัดเด้
บ่รู้คือกันแหละ แบบบ่แน่ใจกันเลย
อ้าว ฮะ
ฮอดมื้อจั่งสิรู้แบบว่าไปหรือบ่ไป
อ้าวคือว่าจั่งซั้นแต่น้องเตี้ยนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
โดย
ร้อย
ไป
น้องน่ะ
เปอร์เซ็นต์
แน่นอน
สิไปโดย
เอ อ
ไปแน่นอนแบบบ่บ่ได้อิหยังเลย
โดย
พอได้เงินเนาะ
แม่น
อืมถ้าสมมุติมีคนเอาเงินมาให้สิก็สิไปบ่แบบบ่ไปก็อย่าเอาเงินนี่สิอยู่บ่ไปคือเก่า
โดยก็ไปอยู่
อืมให้น้องพัดอยู่
โดย
อืมเพิ่นอยากไปโอ้เลาก็แข็งแรงเนาะเลาอยากไปแต่เท่าเลาตัวน้อยซื่อ
แม่น
โดย
ไปแล้วเฮ็ดจั่งใดอะน่ะไปผสมดอกหมากพริกหั้นอ่ะลองลองเบิ่งดูลองเอาใบมะขามเฮ็ดเบิ่งดูหั้น
แคะดอกอะเด้ แคะดอกมันแล้วก็มีผ้ายผูกงวงมัน
ผ้าผูกงวงใส่อีกบาด
ผูกงวงหมากพริกนั่นเด้
โอ้ย้านมันหล่นบ่
โดย
เบิ่งดูน้องพัดเจ้า
บ่จักดอกน้องยังบ่เคยไป
<laughs> น้องพัดยังบ่เคยไป
เออมีอันฝ้ายผูกงวงอีก
โดย
แล้วก็เอาเขี่ยเขี่ยบ่หรือว่าแนวใดเขี่ย
แคะดอกขาวๆมันออกได้ไว้แต่ลายมันน้อยๆนะ
โอ้เขี่ยดอกที่ว่ามันบานนั่นบ่มันบานออกมาขาวๆแล้วเขี่ยตัวนั้นออก
โดย โดย
อืมป๊าได้สิเขี่ยเบิดนี่เบิดมื้อก็บ่เบิดต้นหนึ่งดอกดอกดกจับ
ต้นหนึ่งน่ะมันมีอยู่หกหง่าเด้
ต้นหนึ่งหกง่าจักอีกบัดนี้
โดย
โอ้เพิ่นเอาไว้ต้นละหกง่า
โดย
ทุกต้นเลย
โดย
ต้นใหญ่บ่หมากพริกอยู่เมืองไทย
ก็ใหญ่อยู่
ท่วมบ่หัวเจ้านี่
ก็บ่ได้ท่วมพันธุ์ตัวสูงตัวบ่ได้สูงอะเด้
บ่ อืมม่วนบ่ไป
ก็ม่วนอยู่
โอ้ก็ม่วนอยู่
โดย
ป๊าเพิ่นสิไปเป็นสาวทะชาวสวนหมากพริก <laughs> น้องพัดก็เลยอยากไปพิสูจน์นำเอื้อยบาดนี้
โดย
เออไปหลายบ่อนนี่เฮียนหูได้มาแล้วก็มา
อืม มาเฮ็ดอยู่บ้านเราบ่โอ
ศึกษาบ้านเฮาเออหลายคนนะ
้
มีทุนมีฮ้อนก็เฮ็ดได้เนาะมันอยู่ในการเงิน
เออๆๆแม่
ทำ
นๆๆลองไปเบิ่งเนาะอยากไป
โดย
อ้าวถึงเทื่อเราไปนี่บัดเรามันบ่แล้วเราจักมาเพิ่นสิให้มาบ่
แล้วพู้นแหละ แล้วแล้วเพิ่นก็บอกให้มาโลด
โอ้เพิ่นมาส่งบ่คือเรามาเอง
บ่เกินเดือนเดียวเท่านั้นเลย
ฮะ
มาเองค่าเรือค่าหยังเพิ่นจ้างให้เด้
โอ้แบบค่ารถเราไปนี่เพิ่นจ้างให้บ่
จ้างเองแต่เพิ่นจ้างให้แต่ค่าเรือ
อ๋อค่ารถจากพี่ไปฮอดพุ่นนี่เบิดหลายปานใดล่ะปีกะ
ประมาณห้าสิบเดี๋ยวนี้มันแพงแล้วเดี๋ยวนี้ติแต่ปีแล้วนี่น้อง
มันแสนห้าแล้วเดี๋ยวนี้
อ๋
ไปนั่นห้าสิบ
เขาไปมื้อนั้นแสนห้า
อ แต่พี่ไปฮอดพุ่นนั่นบ่
แม่น แล้วก็แบบสิขึ้นเรือข้ามไปฝั่งนั้นก็เสียใหม่อีกเดะ
โดย
อ๋ออันนี้น่ะจากบ้านเจ้าไปฮอดบ้านใดแสนห้านี่
บ้านบุ่งเขาว่าบ้านบุ่ง
บ้านหาด
อ๋อบ้านหาด
ช่วงฮอดบ่อนท่า
อ๋อ
ข้ามน้ำมันเด้ช่วงฮอดบ่อนข้ามน้ำ
โอ้ๆๆได้แสนห้าบัดนี้ค่าเรือข้ามไปพุ่นเท่าใดบัดนี้
โดย เดี๋ยวนี้น้องก็บ่รู้ตอนน้องไปปีแล้วนี่สองร้อย
อ๋อ ก็เรือสองร้อย
โดย
ก็สิส่ำเก่าหั้นแหละคันขึ้นก็สามร้อยเนาะ
โดย
อ๋อ แล้วตัดสินใจแล้วน้องเตี้ย เดือนเดือนอันนี้วันวิทย์วันที่สองนี่บ่
แม่น
แม่น
มื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบหกยับมาแล้ว
โดย
อีกอาทิตย์หนึ่ง
โดย
เที่ยวบุญที่สองก่อนบ่จั่งสิไป
น้องบ่ได้ไปดอกบางทีน้องก็สิไปก่อนก็มี
อ้าวบ่อยากเล่นบ่บุญเซโน
เพราะว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่เขาก็สิไปเด้เขาไปประชุมบักพริกอัน
โอ
สิบเจ็ด
้
งานน่ะ
กับมื้ออื่นดิ
มื้ออื่นนี่แหละวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่
โดย
ถ้าสิไปมื้ออื่นนี้เจ้าน่ะ
โดยบางทีก็มีหมู่น้องก็ไป
ว้าโทรบอกแม่บุญนี่เด้อคันไปแม่บุญเอ้ยน้องเตี้ยไปกันเด้อเด้อ
โดย
เอออย่าลืมมื้อใดโทรบอกคักแน่บัดน้องพัดเด้บัดนี้ตัดสินใจบ่ได้
น้องพาดเพิ่นว่า
ยังบ่รู้ว่าจักสิได้ไปหรือบ่ได้ไป
น้องพาดเพิ่นว่าน่าจะวิทย์บุญเพิ่นว่าวิทย์บุญสโนน
อืมสิสิตามน้องไปบัดตามเอื้อยไปบัดนี้
โดย
อืมหาไปเบิ่งก่อนสิสิบ่ให้อยากมาบ่
โดย
ไปบ่โดนดอกเดือนเดียว
<laughs>
ไปปีกายนี่บ่ได้อยากมาบ่
แค่เดือนเดียว
มาแล้วบ่เฮามาแล้ว
ยกมาก็จำเป็นแล้วไปแล้วน้องก็จำเป็น
เออ อันเฒ่าแก่เพิ่นใจดีอยู่บ่
น้องก็บ่ฮู้นำเพิ่นใจดีบ่ฮู้นำ
อ้าวเพิ่นบ่ให้ก็เพิ่นใจดีแล้วเนาะ
อ่ะเพิ่นก็เฮ็ดดีเพิ่นบ่ฮ้ายเนาะ
โดย
เออคันเพิ่นใจดีก็
เพิ่น
ปีนี้เพิ่นก็ยังโทรมานำอีกก็ดีแล้วส่ำนี้
เพิ่น โอ้เพิ่นใจดีแหละน่ะ
โดย
เออข้าวน้ำนี่กินสามคาบบ่
โดยเพิ่นเลี้ยงคาบเช้าคาบเที่ยงคาบแลง
อืม อืมเพิ่นก็ดีแล้วเพิ่นบ่ให้เนาะ
โดย
คันบ่ให้น่ะแม่นดีแล้วอีหล่าเอ้ยคันเพิ่นให้น่ะแม่นบ่ดี
โดย โดย
<laughs> เพิ่นบ่ได้เว้าบ่ว่ามื้อหนึ่งเท่านั้นเท่านี้ที่เราไปนี่
เพิ่นก็
อืมอือๆๆๆ
เพิ่นให้เป็นสวนเนาะ
อ
แบื
ม
โดย
บแล้วสวนหนึ่งอะสวนหนึ่งมีจักคนสี่คนบ่
แม่น
อือๆๆ
เขาอยากเอาหม้องสี่คนบางคนเขาก็อยากได้หลายบางคนเขาอยากได้น้อยเด้
อืม
สวนบักพริกเขาสวนหนึ่งเขาก็อยากได้น้อยผู้บางคนน่ะมีสองสวนเขาก็อยากได้หลาย
อื ม อ๋อแนวใดก็ตัดสินใจแล้วเจ้าน่ะ
โดย
สิไป
โดย
มีหยังก็ไปหยังก็ไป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 สมบักแม่หยัง
ไปประชุมบักพริก
ไปผสมบักพริก
ไปผสมบักพริกโอ้ยแม่บุญเว้าบ่เป็นแล้วแม่บุญบ่รู้จัก
โดย โดย
เอ้ยเจ้านี่เป็นคนแบบไปไปแกะดอกแม่นสิบ่คือว่าผสมพร้อม
แคะดอกก็ผสมพร้อม แคะพร้อมผสมพร้อม
แบบใดเพิ่นผสมน่ะ
เขาเอาดอกเกสรมันแปะอันนั้นคือกันบ่
อื ม
เอาบ่
บางทีก็
แบบผสมพันธุ์กันหั้นว่าง่ายๆเห็นเขาเฮ็ด
แคะแล้วแล้วก็ผายของผายของแล้วแล้วก็เก็บดอกตัวผู้ตาก
อ๋อ
ตากแดดแล้วก็ถูดอกมันถูดอกให้เพิ่น
โอเคโอเค
เพิ่นก็เคาะเอาผุ่นมัน
อื
แล้วก็ผสม
มอือๆๆ
เคาะเอาผุ่นดอกพริกตัวผู้น่ะ
อืม
แบบผสมตัวผู้ใส่ตัวแม่
โดยแบบผสมตัวผู้ใส่ตัวแม่เด้
โดย โดย โดยป๊าดเต๊อะคันสิไปไทยไปเที่ยวก็ได้อาซั้นแม่บุญก็คันไปก็อย่าลืมโทรบอกกันเด้อแม่บุญสิกลับก่อนมื้อนี้
โดยโดย
แม่บุญมีเวียกอยู่ผู้เพิ่นโทรมานำเลย
โดย
แม่บุญสิไปซื้อไม้อย่าว่าสิบ่ทันรถเพิ่นซ้ำบ่จัก
โดยโดย
เนาะ
โดย
น้องพัดนี่จั่งใดก็สิไปนำหลังติ
โดย
อืมบ่แน่
อ่าถ้าซั้นแม่บุญสิขอตัวก่อนเด้อล่ะเด้อจั่งใดก็
โดย
โดย
ไปก็ตั้งมกตั้งใจเก็บเงินเก็บคำคันได้ไปเนาะ
โดยโดย
อ่ะสบายดีเด้อล่ะเด้
สบายดี
อ
สบายด
โดยีสบายดีอ่ะทางเพิ่นก็เฮ็ดนี่แหละอ่ะสบายดีเด้อกลับก่อนเด้อโดยโดยโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะทางน้องเตี้ยเพิ่นก็สิไปผสมพันธุ์หมักพริกว่าซั่นเนาะอยู่เมืองไทยพู้นแหละพี่น้องเอ้ยหรือว่าอยู่ไสอยู่แถวบ้านท่าโพแหละว่าไปอยากไปหาเงินว่าซั่นน้องเตี้ยเพิ่นเนาะไปพอได้มาเฮ็ดเวียกบ้านการเมืองแล้วว่าอ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สบุญก็สิลาพี่ลาน้องไปซะก่อนอำลาพาจากแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะพ้อกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณขอบคุณไปทาง เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปของเฮาตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปแล้วพ้อกันในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสำบายดี